สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวรับคิวถึงวันที่ เจ็ด กันยายนนี้นะคะ ถ้าต้องการที่จะเปิดไพ่ส่วนตัวปรึกษาเชิงลึก หรือว่าต้องการคำแนะนำส่วนตัวก็แอดไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ หลังจาก เจ็ด กันยายนก็จะพักสักระยะหนึ่งนะคะทุกคน ในเวลานี้ต้องบอกว่า สิ่งที่ ต้องการจะสื่อให้กับทุกคนคือความรู้สึกนะคะ มีความรู้สึกของความ ความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้น สัญชาตญาณ ความรู้สึก เอ่อ ความ ห่างไกล หรือว่าความโดดเดี่ยว หรือเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ ที่รับรู้ กับความเปลี่ยนแปลงนะ ความรู้สึกของการเปลี่ยนแปลง ความรู้สึกของ มันเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างมันถูกเปลี่ยนไปแล้วนะคะ มัน มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มันกำลังเริ่มต้นใหม่ สู่สิ่งใหม่ๆ สู่ความสุขใหม่ สู่หนทางชีวิตใหม่ สู่เลเวลใหม่ของชีวิต เชื่อว่าทุกคนกำลังถูกผลักดันนะคะ ถูก เอ่อ ให้ เริ่มต้นใหม่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นนั้นคือวันใหม่ทุกวัน หรือว่าความสุข หรือว่ากิจกรรมใหม่ หรือไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ หรือดึงความรู้สึกของตัวเองกลับมาให้เป็นตัวของตัวเอง ให้มีสมาธิกับตัวเอง ให้โฟกัสกับตัวเอง control อารมณ์ความรู้สึก แล้วก็เชื่อสัญชาตญาณของตัวเราเอง เพราะว่ามีบางสิ่งเรื่องราว มัน มันมีบางสิ่งของการเปลี่ยนแปลงที่เร็ว ทิศทางการเปลี่ยนแปลงที่เร็วขึ้น การพัฒนาการเปลี่ยนแปลงความวุ่นวาย ความฉาบฉวย ความเพลิดเพลิน หลายสิ่งหลายอย่างที่ ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น กลับมาเป็นตัว ตัวตนของคุณเองนะคะ เพราะพลังงานของคุณตอนนี้สะท้อนถึงคำตอบภายในใจของคุณที่คุณตามหา Two of Wands Three of Wands ที่เกิดขึ้น คุณกำลังได้ เดินทาง ต้องบอกเลยว่าคุณกำลังได้เดินทางสู่อนาคตที่ดีกว่า คุณกำลังได้เดินทางสู่การเปลี่ยนแปลงสู่ทิศทางใหม่ของความสำเร็จ เชื่อมั่นในตัวเองนะ เชื่อมั่นในตัวตนของคุณว่าคุณกำลัง คุณคือ The Magician นะ คุณคือความมหัศจรรย์ในตัวเอง ทีนี้มาดูว่าในเวลานี้ไพ่อยากให้คำตอบอะไรกับทุกๆคน ไพ่อยากให้คำตอบอะไร จี วาย และจักรวาลต้องการจะบอกอะไรกับคุณ Five of Pentacles Ace of Swords มีบางสิ่งที่ เหมือนบางอย่างกำลังทำให้คุณได้ Queen of Earth หรือ Queen of Pentacles ทุกคนเมื่อสักครู่เห็น Ace of Cups หนึ่งถ้วยนะคะ ในความรู้สึกที่มันเหมือนมันเหมือนตอนแรกที่มันเหมือนมีความรู้สึกของความว่าโดดเดี่ยวใช่ไหมคะ ความโดดเดี่ยว ความรู้สึกบางอย่างที่มันเหมือนความห่างไกล หรืออะไรบางสิ่งอย่างที่มันเป็นการรอคอย ความเงียบ ความนิ่งนะคะ บางอย่าง หรือความมันมันกลับกลายเป็น ตรงกันข้ามกับเวลาที่เดินไปเร็ว ความรวดเร็วเวลาที่เดินไปเร็วทุกคน อีกสามเดือนจะเข้าปีใหม่จะสิ้นปีแล้วนะคะ บรรยากาศเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นอะไรบางอย่างที่ทุกคนเจอมันไม่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ความวุ่นวาย สถานการณ์ ต่างๆนานามากมาย ไม่ว่าจะเป็นสภาวะสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะ มันคือการเปลี่ยนแปลงสู่ในทิศทางของยุคใหม่ สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น ทีนี้สิ่งที่รับรู้รู้สึกคือมันมันเหมือนกับว่าช้าลง นะคะ บางอย่างกำลังดึงคุณให้ช้าลง ให้ใจเย็นลง ให้รอคอยอดทนกับคำว่าคู่ควร คุณค่ากับคู่ควรกับความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง นะคะ เหมือนบางสิ่งกำลังทำให้คุณได้เชื่อมั่นในตัวเอง ให้มีให้มี การวางแผนที่ดี ให้มีความอดทน ไม่ว่าคุณกำลังเจอปัญหาอะไรที่รุมล้อมอยู่ หรือคุณกำลังสตั๊กติดอะไรกับบางอย่างให้ตัวเองอยู่ ขอให้คุณเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวตนของคุณ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณมีในตอนนี้ เวลานี้ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและเป้าหมายของคุณที่คุณ กำลังเดินไปนะคะ คุณคือความสุข คุณคือความงดงาม คุณคือคุณค่าของ โลกใบนี้นะนี่คือสัญญาณของ Queen of Earth หรือ Queen of Pentacles คือคุณค่าที่คู่ควรที่จะได้รับกับความสำเร็จความสุขความอุดมสมบูรณ์ คุณดึงสิ่งนั้นมานะคะ คุณกำลังให้เกียรติตัวเอง คุณกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวกับตัวเอง คุณกำลังลุกขึ้นมาเพื่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณกำลังต่อต้านความวุ่นวายนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมอะไรก็ตามนะคะ ความทุ่มเทของตัวคุณเองจะทำให้คุณได้มีพลังนะคะ มันอาจจะรู้สึกว่าจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อย ต้องล้า ต้องสู้หน่อยนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จในโจทย์ที่ยากขึ้นนะคะ ในยุคสมัยนี้ ในสิ่งที่มันอาจจะเป็นบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าต้องฮึบพลังขึ้นมา เราต้องทำอะไรใหม่ๆ เราต้อง work smart good plans and hard work อย่างที่เคยบอกไปนะคะ ความเหนื่อยล้า ความท้อ ความกังวล ความคิดมาก นี่คือสิ่งที่อยู่นะคะ รอบตัวเรา นำสิ่งนั้นที่มีทุกคน มันคือสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ ไปผ่อนคลายกับอย่างอื่น ที่เป็น เอ่อ longevity ที่ทำให้คุณมีความสุขมากกว่า เช่นเข้าออกกำลังกาย ไม่ต้องไปเข้ายิมก็ได้ ให้เสียเงินก็ได้ ออกกำลังกายที่บ้านก็ได้นะคะ คือต้องหักใจ ต้องเข้มแข็ง ต้อง smart นะคะ smart แบบคุณมีความ smart อยู่แล้ว มันต้อง smart กว่านั้นนะคะ ใน ใน ในยุคสมัยนี้ในการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นแบบความล้า ความท้อ ความเหนื่อย ความขาด ภายในใจ การติดอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณค่าของคุณมันมีค่ามากๆ คุณมีค่ามากๆที่จะได้รับสิ่งที่ดีกว่า ทุกคนกำลังเลือกและตัดสินใจ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เวลานี้เราทำอะไรอยู่ เรากำลังคิดวางแผนอะไรอยู่ เรากำลัง active ตัวเองไง ให้เรารู้สึกว่ารับมือต่อต้านกับสิ่งที่กำลังจะเกิดในพรุ่งนี้ รับมือต่อต้านกับสิ่งที่กำลังจะเกิดในปีหน้า มันคือบางสิ่งที่ ที่กำลังทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยน เปลี่ยนไปมีคุณค่าแห่งความ แห่งความจริง ความอิสรภาพของคำว่า มันมีคำพูดหนึ่งที่ ที่เกิดขึ้นมานะคะ เหมือนกับว่า อิสรภาพของคำว่า ชีวิตจริงๆนะคะ ความจริงของชีวิต ความจริงของอิสรภาพจริงๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คำนั้นติดอยู่นะคะทุกคน หายไปละ โอ้โห King of Earth King of Earth King of Pentacles คุณคู่ควรที่จะได้รับกับ กับความสำเร็จของชีวิต ทุกคนคือ King and Queen of Pentacles ทุกคนกำลังเติบโต ทุกคนกำลังถือโอกาสความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆอยู่ในมือของตัวเอง คุณคือสัญญาณของ Earth Sign ที่ ที่ในตอนนี้เวลานี้กำลังส่งสัญญาณสะท้อนและสะเทือนให้คุณได้รู้ว่าเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ ความเป็นธรรมชาติของคุณ ความเป็นตัวตนของคุณ ความ reality ของคุณนะคะ แล้วก็ความจริงสิ่งที่คุณเป็น การเคารพ ตัวตนของของตัวเอง การเคารพในการตัดสินใจ การแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาตามความรู้สึกแล้วก็หัวใจ การรอคอยอดทนกับสิ่งที่คุ้มค่ากับการรอคอย คุณจะได้ทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการ เพราะคุณคือ Earth Sign เพราะคุณคือแรงดึงดูด เพราะคุณคือความมหัศจรรย์ในตัวคุณเอง เพราะคุณกำลัง ได้ได้ทำในสิ่งที่คุณฝันและตั้งใจ เพราะว่าคุณกำลังดึงดูดสิ่งที่มีคุณค่าเข้ามาหาคุณ ความรัก การเงิน การงานทรัพย์สิน สุขภาพ อิสรภาพที่คุณต้องการ ความเรียบง่ายๆนะคะ ที่ที่กำลังมี ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน มันสำคัญมากๆกับ longevity ข้างหน้า แล้วก็กำลังจะเกิดผลลัพธ์แห่งความสำเร็จเกิดขึ้นในอิสรภาพ มีบางสิ่งที่สะกิด หรือคือมันไม่ใช่สะกิด มันเหมือนกับว่าเป็นบางสิ่งที่แบบชวนนะคะ ให้ให้ได้สื่อนะคะ กับความรู้สึกบางอย่างถึงกับทุกๆคนในตอนนี้ แล้วก็เวลานี้ กับการที่ต้องมาทำคลิปนี้เพื่อที่จะทำเหมือนกับ มีอะไรบางสิ่งอย่างที่ไพ่อยากจะบอกคุณ อดใจรอกับสิ่งนั้นที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Ten of Pentacles สวยงามมากๆ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้เจอ นี่นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ คุณกำลังทำในสิ่งที่คุณต้องต้องต้องการ คุณกำลังมองไปยังเป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจน ว่าอีกอีกนิดนึง อีกไม่ไกล คุณจะคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมี ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ คุณจะมีความมั่งคั่ง คุณจะกำลังเติบโตนะคะในในในชีวิต คุณกำลังมองหาโอกาส คุณกำลังคว้าในสิ่งสิ่งนั้นมา เห็นไหมคะทุกคน มันมันคือสิ่งที่มีคุณค่ามากๆ เพราะว่า นี่คือ ความอุดมสมบูรณ์ นี่คือความมั่งคั่ง นี่คือความสำเร็จที่ได้มาจากความพยายาม ที่ได้มาจากการแบบพลิกผันตัวเองในสิ่งสิ่งใหม่นะคะ ที่หรือว่าการทำเดิมๆสะสมคุณค่าในตัวเองจนจนได้รับในสิ่งสิ่งนั้น การขยับขยายงานเงินการเติบโตไปสู่ในทิศทางของด้านอื่น ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ ความรักคนรักการเดินทาง งานเงินการเติบโตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อนาคตกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ และคุณกำลังรอคอยอนาคตแห่งความจริงและความสำเร็จเข้ามาหาคุณเช่นกัน The Star คือคุณ คุณกำลังได้รับสิ่งนั้นนะคะ คุณกำลังได้รับการสื่อสาร คุณกำลังได้รับความสำเร็จ คุณกำลังที่จะได้เติบโตในทิศทางของความสำเร็จในสิ่งที่ดีกว่าของชีวิต โอ้โห สวยงามมาก Seven of Wands Ace of Swords Ace of Pentacles Ace of Cups เกิดขึ้น คุณเริ่มต้นได้สวยงามมากนะคะ ของเดือนนี้ Nine of Wands สิ่งที่คุณกำลังได้เจอได้พบคือปรากฏการณ์ของการได้ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกเชื่อในตัวตนของคุณเอง คุณรู้ไหมว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางของความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตสู่ความสำเร็จอันมีค่าอันทรงเกียรติมากๆสู่ในทิศทางของการเงินการงานการเติบโต สิ่งที่คุณรอกำลังได้ถูกฟื้นฟูในสิ่งสิ่งนั้น โชคดีกำลังมาหาคุณมากๆ คุณจะมีงานมีโอกาสงานการเติบโตไปสู่ทิศทางของความสำเร็จในด้านอื่นๆ จะมีโอกาสที่จะได้คว้าแน่นอนความฝันของคุณจะกลายเป็นจริง จะมีความรักเข้ามาหาคุณ จะมีการเงินเข้ามาหาคุณ จะมีการสื่อสารเข้ามาหาคุณ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณ จะมีชัยชนะเกิดขึ้นกับคุณ จะมีคำตอบบางอย่างเข้ามาหาคุณ ความจริงกำลังจะปรากฏ สิ่งที่ทำไว้จะเกิดผลลัพธ์เกิดขึ้น คุณกำลังโชคดี ไม่ว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่ในตอนนี้เวลานี้ขอให้คุณปรับพลังงานในตัวตนของคุณเอง ว่าคุณรู้สึกขอบคุณตัวเอง คุณโชคดีมากที่คุณได้มายืนอยู่ตรงนี้เวลานี้ ที่คุณได้มาอยู่ในท่ามกลางในยุคสมัยนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลง ที่มีอะไรสมัยใหม่ให้เราได้เห็นให้เราได้ดู ให้เราได้เรียนรู้กับสิ่งสิ่งนั้นกับความสมัยใหม่ความว้าว หลายสิ่งหลายอย่าง แต่จับสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น จับสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นเป็นเม็ดเงินเม็ดงานของคุณ ในความสำเร็จของคุณ เพื่อให้คุณได้รับชัยชนะ รับความสำเร็จ เพื่อให้คุณได้ค้นหากับคำตอบภายในใจของคุณ ว่าคุณต้องการอะไร สวยงามมาก คุณกำลังเริ่มต้นสู่ความสุขของชีวิตจริงๆ สิ่งที่คุณตามหา สิ่งที่คุณรอคอยจะเกิดขึ้น คุณจะได้เจอคนรักของคุณ คุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่ คุณจะได้มั่นหมาย คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้สร้างครอบครัว คุณจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุขของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น Queen of Swords เพราะคุณเด็ดเดี่ยว เพราะคุณเชื่อมั่นในตัวตนของคุณเอง อะไรบางอย่างในชีวิตของคุณกำลังถูกเปลี่ยนไป สู่ในทิศทางความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองมากๆ สิ่งที่คุณไม่เคยมี สิ่งที่คุณไม่เคยได้รับ สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือความสุขของความสำเร็จของชีวิตใหม่ เป็นการก้าว ไปด้วยประสบการณ์ ที่รับความสำเร็จในชีวิตของคุณ ก้าวไปสู่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความมั่นคง ต่อด้วยความอุดมสมบูรณ์ ต่อด้วยความมั่งคั่ง คุณกำลังค้นหาภายในใจบางอย่างของคุณเจอ คุณกำลังเริ่มเสาะแสวงหาความสุขจากสัญชาตญาณของคุณ ดี วาย กำลังไกด์ให้คุณ ให้คุณได้เลือก ให้คุณได้ตัดสินใจ ให้คุณได้เชื่อมั่นในตัวคุณเอง อย่างตรงไปตรงมา ให้คุณได้เชื่อมั่นในผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณทำไว้กำลังจะเกิดความจริงเกิดขึ้น คุณหนีไม่พ้นจากผลลัพธ์แห่งการกระทำที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือสัญญาณของความสำเร็จและชัยชนะและก็ชีวิตใหม่ และความจริงกำลังจะปรากฏแห่งความฝันที่คุณกำลังได้โอบกอดความสุขแสนวิเศษ สิ่งที่ล้ำค่า คุณจะมีชีวิตใหม่ มีความสุข มีบ้าน มีรถ ปลดหนี้ปลดสินนะคะ ได้เดินทาง ได้ทำในสิ่งที่คุณฝัน ได้ลงทุน ได้ทำงาน ได้เติบโตในทิศทางความสำเร็จ ได้เจอเนื้อคู่ที่ดี ได้แต่งงานสร้างครอบครัว ได้เป็น เอ่อ ได้ทำกิจการธุรกิจนะคะ เป็นนายตัวเอง สร้างในสิ่งที่คุณมุ่งหวังและตั้งใจ เพราะว่าคุณกำลังใช้ประสบการณ์ของคุณ The Hermit เพื่อค้นหาความสำเร็จ ค้นหาตัวตนของคุณในตอนนี้เวลานี้ แต่ละปีแต่ละยุคสมัยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม แต่คุณยังมีเป้าหมายในอนาคตที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับคุณ มีพลังงานแห่งความคิดถึง มีพลังงานแห่งความรัก ความผูกพัน รอคอยคุณอยู่ คุณเด็ดเดี่ยว คุณเชื่อมั่นในตัวตัวของตัวตัวตนของคุณเอง คุณเก่ง คุณมีความสามารถมากๆนะคะ จงเชื่อในสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจ จงเชื่อในสิ่งที่คุณกำลังได้รับสิ่งที่คู่ควรกับคุณต่อไปนี้ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะถูกเปลี่ยนทิศทางของชีวิตไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า วันนี้ต้องใช้ไพ่สำหรับนี้ เพราะว่ามันเหมือนกับว่า สิ่งที่คุณรอคือคำตอบที่ที่ฮึกเหิมมากๆ มันคือการสู้และก็ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังถูกกระตุ้นผลักดัน คุณกำลังถูก ดี วาย หรือจักรวาลเร่งปฏิกิริยาภายในจิตวิญญาณของคุณภายในตัวตนของคุณ ให้คุณได้ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงนะคะ การสื่อสาร การเคลียร์ความชัดเจนบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เตรียมรับมือกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอย Ace of Wands การตระหนักตื่นรู้กับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณเสาะแสวงหา ความจริง ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือคำตอบนะคะ ในสิ่งที่ ที่ต้องการจะบอกทุกคนในตอนนี้เวลานี้ค่ะทุกคน ทีนี้มาขอคำตอบของไพ่สำรับนี้กันนะคะ อาจจะสดใสกว่าไพ่สำรับนี้นะคะ ขอยืนยันคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Three of Swords คุณกำลังได้ฟื้นคืนสู่ความสุขของตัวเอง ปล่อยวางกับอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเศร้าเสียใจวิตกกังวล ให้อภัยกับสิ่งสิ่งนั้น คุณมีนางฟ้าที่ไกด์ให้คุณ ปลอบประโลมความรัก มอบความสุขให้กับคุณ อยู่เคียงข้างเคียงคู่กับคุณ คุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่า แม้ว่าคุณร้องไห้ แม้ว่าคุณเสียใจ แม้ว่าคุณรู้สึกว่าโดดเดี่ยวหรืออะไรก็ตาม คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณไม่ได้อยู่คนเดียว คุณมีนางฟ้าที่ปกป้องแล้วก็รักคุณ แล้วก็โอบกอดคุณอยู่ แม้ว่าคุณจะมองไม่เห็น แต่คุณรู้สึกได้ว่า ว่าคุณอบอุ่นนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้บางท่านอาจจะรู้สึกว่าสะอึก หรือว่าสะเทือน หรือว่าอยากที่จะเหมือนสะอื้น หรือว่าร้องไห้บางอย่างเนาะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่แบบซ้ำเติมนะคะ มัน มันเหนื่อยเหลือเกิน มันท้อเหลือเกินอะไรแบบนี้นะคะ ให้อภัยขอบคุณตัวคุณเองนะคะ ที่คุณมาไกลถึงขนาดนี้ ปลด ปลด ปลดปล่อย แล้วก็ปล่อยวางกับอะไรบางอย่างที่ตรึงคุณไว้ แล้วคุณจะมีความสุข คุณ คุณจะเจอหนทางชีวิตที่ดีกว่า โอ้โห The Sun Success เห็นไหมคะ คุณจะเจอหนทางที่ดีกว่า คุณจะมีความสุข คุณจะ คุณจะเบาสบาย ไม่ว่าคุณกำลังเจออุปสรรคอะไรก็ตาม นางฟ้าปกป้องคุณ และต้องการให้คุณเดินหน้าไปสู่ชีวิตใหม่ Success The Sun The Sun แห่งชีวิตใหม่ความสดใส ทุกอย่างกำลังถูกเปิดเผยให้คุณได้มองเห็น ให้คุณได้ตัดสินใจ ให้คุณได้เห็นหนทางความสำเร็จของคุณ คุณจะมีชีวิตใหม่แห่งความสุข การเดินทาง การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลย สวยงามมากค่ะทุกคน นี่คือคำตอบนะคะ นี่คือยืนยันคำตอบว่าคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งใดที่คุณเจ็บเสียใจ เจ็บปวด ที่คุณล้ม ที่คุณกำลังสู้ ที่คุณกำลังท้ออยู่ คุณจะมีชีวิตใหม่ คุณจะมีความสุข คุณจะแฮปปี้ คุณจะมีความสุขมากๆ Two of Cups มีคนรักรอคุณอยู่ คุณจะประสบความสำเร็จทั้งงาน ทั้งเงิน ทั้งการเติบโตของชีวิต คุณกำลังได้เห็นคนรักของคุณ ใครบางคนจะกลับมาหาคุณ Reconciliation สวยงามมาก Water Two of Water Partnership Reconciliation Commitment The Sun ความรักจะถูกฮิล สิ่งที่คุณเสียใจจะ จะปรากฏการณ์ของใครบางคนที่ทำให้คุณ คือบางสิ่งมันเป็นชีวิตใหม่ของความรัก ชีวิตใหม่ของความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สวยงามมาก ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ขอยืนยันคำตอบ The Dreamer เมื่อสักครู่เห็น The Dreamer แล้ว แต่ไม่ได้ออกมา ขออีกหนึ่งใบค่ะ ขอยืนยันคำตอบ คุณถูกปกป้องด้วยนางฟ้า คุณเป็นลูกรักของจักรวาลนะคะ ดี วาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง Three of Wands เกิดขึ้นอีกครั้ง อะไรที่คุณต้องการกำลังจะมา The Chariot สวยงามมากที่สุดเลย โอ้โห Ten of Pentacles ขึ้นสองครั้ง แล้วก็ Ace of Fire เกิดขึ้นอีกครั้ง เห็นไหมคะ หนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นคู่กัน สิ่งที่ไม่น่าเชื่อกำลังจะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณขอบคุณตัวเอง ขอให้คุณเชื่อมั่น ขอให้คุณใจเย็นๆที่จะรอคอย สิ่งที่มีคุณค่าบนโลกใบนี้ย่อมใช้เวลานะคะ นี่คือความเจริญรุ่งเรือง ความปลอดภัย ความสุข ขนบธรรมเนียมประเพณี ทุกอย่างกำลังเกิดการสะสมนะคะ ประสบการณ์สะสมคุณค่าที่จะก่อร่างสร้างตัวเป็นชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้รับโชคดีจากคนไกล แดนไกล คุณกำลังได้เดินทางไกล คุณกำลังได้ได้มีอะไรบางสิ่งอย่างที่เป็นเหมือนเซอร์ไพรส์เดินทางมาหาคุณ บางอย่างมันใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงตัวตนของคุณแล้วจริงๆ ใกล้ที่คุณจะได้ตัดสินใจ ใกล้ที่คุณจะได้เดินทาง ใกล้ที่คุณจะได้ประสบความสำเร็จ success ในสิ่งสิ่งนั้น สวยงามมากค่ะทุกคน นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกคนในตอนนี้ เวลานี้ ไม่น่าเชื่อมากนะคะ ใจดีกับตัวเอง ใจเย็นๆกับตัวเองนะคะ อย่าใจร้ายกับตัวเองนะ แล้วก็ดูแลใส่ใจสุขภาพด้วย ความท้อความเหนื่อยในสิ่งนั้น มันอาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพเราแย่ สุขภาพเราด้วย สอง ความคิดความเครียดในยุคสมัยนี้นะคะ แล้วก็เราอาจจะละเลยตัวเรา เราไม่ได้ใส่ใจตัวเราเอง ที่เราจะทำให้รู้สึกว่าทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ นอนดี ออกกำลังกายดี ทานอาหารที่ดี แล้วเราจะมีพลัง เราจะมีพลังงานต่อสู้กับสิ่งที่ ที่กำลังผ่านพ้นไป ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องอย่างที่ใจต้องการ เชื่อว่า Strength นะคะ แล้วก็ความฝันของคุณจะกลายเป็นจริง Seven of Water คุณมีหนทางมากมายให้คุณได้เลือกให้คุณได้ตัดสินใจ แล้วคุณจะได้ตัดสินใจได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณถามหา วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ